ผมจะสร้างชิ้นส่วนสวิงอาร์มตรงจุดนี้ใหม่ครับ เพราะว่าผมตัดทิ้งไปแล้วครับ นำกระดาษแข็งนะครับ มาวาดออกแบบรูปทรงตามที่เราต้องการก่อนครับ นำแผ่นเหล็กที่มีความหนาอยู่ที่สองมิลลิเมตรนะครับ สองแผ่นนะครับ มาเชื่อมติดกันแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะตัดสีดำทิ้งไปให้หมดเลยครับ ตอนนี้ผมตัดเสร็จเรียบร้อยนะครับ แยกออกมาแล้วครับ มีสองชิ้นนะครับ นำชิ้นนี้นะครับ มาเชื่อมติดกับสวิงอาร์มไว้ก่อนเลยครับ พลิกอีกด้านแล้วก็เชื่อมอีกชิ้นส่วนที่เหลือเลยครับ ผมตัดเหล็กมาหนึ่งแผ่นนะครับ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงนะครับ ผมจะใส่เข้าไปนี่ครับด้านในนะครับ แล้วก็เชื่อมล็อกติดให้แน่นเลยครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะดัดเหล็กแผ่นนี่ครับ ตามรูปทรงแบบนี้นะครับ เพื่อจะปิดด้านหลังนะครับ ผมจะใช้วิธีนี้นะครับ เอาดัดกับแท่งอลูกลมๆเนี่ยครับ เอามือกดเบาๆครับ พอเราดัดจุดที่หนึ่งเสร็จนะครับ ก็ลองไปวัดกับตัวสวิงอาร์มนะครับ เพื่อจะหาจุดดัดจุดที่สองนะครับ นี่ครับ จุดที่สองนี้จะมีอีกสองจุดนะครับ ดัดเหมือนเดิมเลยครับ ตอนนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวมาลองใส่ในตัวสวิงอาร์มดูครับ ดูว่ามุมโค้งนะครับ เท่ากันหรือเปล่านะครับ พอได้แล้วก็นี่ครับ mark ส่วนเกินตรงปลายนะครับ เพื่อจะตัดทิ้งครับ มาลองใส่ดูครับว่าได้หรือยังนะครับ ได้แล้วนะครับพอได้แล้วก็ผมจะเชื่อมไว้หนึ่งจุดก่อนนะครับ เห็นหรือเปล่าครับตรงจุดนี้ยังไม่ค่อยสนิทนะครับใช้แท่งทองเหลืองครับค่อยๆเคาะครับผม เคาะจนกว่ามันจะแนบสนิทกันพอดีนะครับ เห็นหรือเปล่าครับ พอดีนะครับ อีกด้านก็เหมือนกันครับพลิกมาแล้วครับแล้วก็ค่อยๆเคาะครับผม เห็นหรือเปล่าครับพอดีเลยนะครับ เราอยากจะไม่เชื่อมเต็มนะครับเดี๋ยวผมจะเชื่อมไว้สี่จุดตรงปลายไว้ก่อนนะครับนี่ครับสี่จุดนี้นะครับ นี่ครับทั้งสองด้านนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปใกล้ๆครับดูนะครับ เห็นหรือเปล่าครับมันจะมีชิ้นส่วนเหล็กโผล่ขึ้นมานะครับเพราะว่าตรงกลางมันจะแคบกว่านะครับใช้หินเจียเจียออกนะครับสองด้านนะครับเจียให้เสมอกับแผ่นเหล็กที่เราเชื่อมมันทีแรกนะครับ พอเราเจียจนเรียบเสมอกันแล้วนะครับเชื่อมได้เลยครับผม ด้านหลังนี่ผมเชื่อมเต็มนะครับแล้วก็ด้านหน้าผมก็ตัดแผ่นเหล็กใส่เรียบร้อยนะครับด้านหน้านี่ผมจะซ้อนเข้าไปด้านในนะครับ เชื่อมได้เลยครับ ตอนนี้ผมประกอบสวิงอาร์มเข้าไปในตัวรถแล้วครับดูนะครับ ดูแข็งแรงมากเลยใช่ไหมครับดูครับเต็มสวิงอาร์มเลยครับนี่นะครับกว้างๆ แล้วก็ชิ้นนี้นะครับเป็นของเดิมครับดูครับผมย่นแบนหมดแล้วครับเนี่ยเพราะว่าตอนแรกผมหาตำแหน่งหูกระเดื่องเนาะแต่ตัวเนี้ยได้ตำแหน่งที่ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับตอนนี้ผมได้สร้างของจริงใส่แล้วครับนี่ครับ ดูแข็งแรงมากเลยใช่ไหมครับ มาดูด้านนี้ครับ นี่ครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับชมคลิปวิดีโอนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผลงานของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ